สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถักถุงที่ใช้แขวนต้นไม้กันนะคะ กระถางต้นไม้ที่เราใช้เป็นแบบในวันนี้จะเป็นแก้วพลาสติกค่ะ ก็หาได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปซื้อจากที่ไหนค่ะ เวลาเราซื้อน้ำมาดื่มแล้วก็เก็บแก้วมาล้างแล้วก็ใช้ reuse เป็นกระถางต่อได้ค่ะ นอกจากจะช่วยลดขยะแล้วนะคะ ก็ตัวกระถางมีความใสนะคะ ทำให้เห็นข้างในของตัวดินตัวต้นไม้นะคะ ตัวรากก็น่ารักดีค่ะ ตัวขนาดของกระถางของเรานะคะ ตรงบริเวณปากกระถางปากแก้วนี้นะคะ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ส่วนตรงก้นกระถางนะคะ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 5 เซนติเมตรค่ะ ไหมที่เราจะใช้ถักถุงแขวนกระถางนะคะ จะเป็นเชือกฟอกค่ะ เส้นขนาด 2 มิลค่ะ เป็นสีครีมนะคะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มขนาดหัว 2.75 มิลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเริ่มจากการทำ Magic Ring ค่ะ ก็คือการบิดไหมลงมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นเลข 6 กลับหัวค่ะ แล้วเราก็แทงเข็มเข้าไปแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ 2 ครั้งค่ะ แล้วเราจะทำพอ1คอ 7 ครั้งลงใน Magic Ring นะคะ พอ1คอก็คือพันหัวเข็ม 1 ครั้ง แทงเข็มลงใน Magic Ring ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วเราจะปลดทีละ2ห่วงบนเข็มนะคะ ปลด2ครั้งค่ะ ปลด2ห่วงครั้งที่1 ปลด2ห่วงครั้งที่2 นี่นะคะ เราก็จะใช้ที่คั่นลายนะคะ คั่นไว้ในหลักแรกตรงนี้นะคะ บนหลักที่เรารวบครั้งที่2ของพอ1คอนะคะ แล้วเราก็ทำพอ1คอไปอีก6หลักนะคะ อันนี้หลักที่2ค่ะ
หลักที่3หลักที่4หลักที่5
ถ้านับหลักโซ่ด้วยนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 จะได้ 8 หลักนะคะ แล้วเราก็จะดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ ให้งานเขาลดลงมาเป็นวงกลมค่ะ ดึงให้ชิดติดกันเลย พองานเข้ามาชิดติดกันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะ จบแถวนี้ด้วยการเลื่อนห่วงลงใน พอ1คอตัวแรกนะคะ ก็คือตรงที่เรามาร์กจุดไว้ เลื่อนห่วงเข้ามาแบบนี้นะคะ งานที่ได้จะเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่4ครั้งค่ะ เราจะทำพอ2คอลงในหลักเดิมนะคะ โดยที่เราจะปลด2ห่วง 2ครั้งนะคะ แล้วเราจะเหลือ2ห่วงบนเข็มไว้นะคะ แล้วทำพอ2คออีก1ครั้งลงในหลักเดิมค่ะ แล้วปลดทีละ2ห่วง ปลด2ครั้งนะคะ ให้เหลือ3ห่วงบนเข็มค่ะ แล้วทำพอ2คออีก1ครั้งลงในหลักเดิม ปลดทีละ2ห่วง2ครั้งค่ะ จะเหลือ4ห่วงบนเข็มนะคะ แล้วเราจะรวบพร้อมกันค่ะ จากนั้นเราจะถักโซ่3ครั้งค่ะ เสร็จแล้วใน หลักถัดไปนะคะ เราจะทำพอ2คอนะคะ 4ครั้งลงในหลักเดียวกันนี้นะคะ แต่เราจะทำเป็นแบบรวบห่วงพร้อมกันค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงในหลักนะคะ ปลดทีละ2ห่วงค่ะ ปลด2ครั้งนะคะ ครั้งที่2แล้วให้เหลือ2ห่วงบนเข็มแบบนี้ค่ะ แล้วทำพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงในหลักเดิมค่ะ ปลดทีละ2ห่วงค่ะ ปลด2ครั้ง จะเหลือ3ห่วงบนเข็มนะคะ ทำพอ2คอลงในหลักเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลด2ห่วง2ครั้ง จะเหลือ4ห่วงบนเข็มนะคะ ก็ให้ทำพอ2คออีก1ครั้งค่ะ แล้วปลดทีละ2ห่วง2ครั้งค่ะ จะมี5ห่วงอยู่บนเข็มนะคะ แล้วเราเกี่ยวไหมค่ะ รวบ ทั้ง5ห่วงพร้อมกันค่ะ อย่างนี้ค่ะ จะได้เป็น1กลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักด้วยโซ่3ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปถักในหลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปเราก็จะทำเหมือนหลักนี้เลยค่ะ ก็คือทำพอ2คอนะคะ 4ครั้งลงในหลักเดียวกัน แต่เราจะรวบทำแบบรวบห่วงพร้อมกันค่ะ
พอ2คอนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดทีละ2ห่วง2ครั้งเหลือ2ห่วงบนเข็มพัน2ครั้งแทงเข็มลงในหลักเดิมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2ห่วงค่ะ เหลือ2ห่วงบนจะเหลือ3ห่วงบนเข็มค่ะทำพอ2คอลงในหลักเดิม จะเหลือ4ห่วงบนเข็มค่ะทำอีก1ครั้งค่ะ เราจะทำพอ2คอ4ครั้งนะคะต่อ1หลัก ปลด2ครั้งแล้วนะคะ เราจะมี5ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะ พอครบ4หลักค่ะ แล้วเราก็จะเกี่ยวไหมแล้วพันห่วงบนเข็มรวบพร้อมกันค่ะ
จากนั้นก็ถักโซ่3ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ไปถักกลีบลงในหลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ไปเลยนะคะ ให้ครบ8กลีบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบงานในกลีบสุดท้ายกันนะคะ ค่ะ ในหลักสุดท้ายนะคะ เราจะทำเข้าตรงที่หลักนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ดอกไม้ครบ8กลีบค่ะ แล้วเราก็จะมาเลื่อนห่วงลงในโซ่หลักที่4นะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเราจะมี8กลีบนะคะ 2 4 6 8 ตรงนี้ก็จะเป็นฐานของก้นกระถางนะคะ เวลาเราทำอันนี้เราก็จะพลิกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นอยู่ที่ก้นกระถางค่ะ อย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำโซ่1นะคะ แล้วก็ทำ single crochet ลงในหลักเดิมค่ะ ให้ใส่ที่คั่นลายไว้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นงานค่ะ แล้วเราจะถักตรงนี้ด้วยโซ่5ครั้งค่ะ แล้วเราจะ single crochet ลงในช่องโซ่3นี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่5ครั้งค่ะ แล้วเราก็ single crochet ลงในจุดรวบของกลีบค่ะ แล้วถักโซ่5ครั้งค่ะ เราจะถัก สลับวนอย่างนี้นะคะ โซ่5ครั้ง แล้วก็ single crochet ลงในช่องโซ่3นี้ค่ะ แล้วก็ โซ่5ครั้ง single crochet ลงในจุดรวบของกลีบค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ งานออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ถักวนแบบนี้นะคะ ให้รอบงานเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบงานตรงปิดแถวตรงนี้ ตรงกลีบสุดท้ายตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรง จุดซิงเกิลสุดท้ายตรงโซ่3นะคะ เราจะปิดงานตรงนี้นะคะ ก่อนที่ ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะปกติก็คือถ้าเราทำกลีบสุดท้ายมันต้องเป็นโซ่5ใช่ไหมคะ แต่เราจะจบงานตรงนี้ด้วยโซ่2ค่ะ แล้วเราก็ทำพันหัวเข็ม1ครั้ง แทงเข็มลงใน จุดมาร์กนี้นะคะ จุดเริ่มต้นงานของเราค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงนี้ค่ะ งานของเราจะจบอยู่ตรงกลางของ โซ่5นะคะ ก็คือเราจะถักสลับสับหว่างไปแล้วนะคะ ตรงนี้จบแถวนี้แล้วเราจะเริ่มแถวใหม่เราก็ถัก โซ่1ครั้งค่ะ แล้วก็ single crochet ลงในช่อง เดิมนะคะ 1ครั้ง ใช้ที่คั่นลายคั่นไว้นะคะ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นงาน จะได้หาไม่ยากนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่5ครั้งค่ะ จากนั้นก็ single ลงใน single crochet ลงในช่องถัดไปนะคะ แล้วก็ถักโซ่5ครั้งค่ะ single crochet ลงในช่องถัดไปค่ะ ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักเป็นโซ่5นะคะ แล้ว single crochet ลงในช่องถัดไปค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ทำแบบนี้นะคะ วนจนรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการจบงานกันตรงแถวนี้ค่ะ ในกลีบสุดท้ายนะคะ เราก็จะจบเหมือนเมื่อกี้นะคะ เรา จะถักโซ่2ครั้งค่ะ แล้วก็ทำพอ1คอมาลงตรงที่จุดเริ่มงานนะคะ พอ1คอลงในจุด single crochet ตอนเริ่มงานค่ะ นี่ก็จะจบแถวนี้ค่ะ เราก็จะได้งานแบบนี้ ก็ อันนี้เพื่อนๆลองวัดก้นกระถางของเพื่อนๆดูนะคะว่าได้ ขนาดตามที่ต้องการหรือยังนะคะ ในแถวถัดไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เราก็จะ ถักโซ่1นะคะ แล้วก็ single crochet ลงในหลักเดิมค่ะ ใส่ที่คั่นลายไว้นะคะ เราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักโซ่5ครั้ง แล้วเราก็มา single crochet ลงในช่องถัดไป ถักโซ่5ครั้ง single crochet ในรอบถัดไป ในช่องถัดไป ทำอย่างนี้นะคะ วนจนจบแถว แล้วก็วิธีจบแถวก็เหมือนเดิมค่ะ จบงานก็ single crochet ตรงช่องสุดท้ายนี้แล้วนะคะ ก็ให้ทำโซ่2ครั้ง แล้วก็พอ1คอลงในจุดเริ่มต้นค่ะ ก็จะเป็นการจบงานเหมือนในแถวที่ผ่านมาเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ถักเริ่มต้นเหมือนเดิม ซ้ำไปอย่างนี้นะคะ จนได้ความสูงที่ต้องการนะคะ ถ้าได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในแถวถัดไปก่อนที่จะจบงานกันค่ะ นี่นะคะของเราก็ถักมาได้แบบนี้นะคะ ก็ ของเราถักมา 1 2 3 4 5 6 7 8 แถวนะคะ ได้8แถวก็คือได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็คือลองเอา กระถางของเรานะคะมาใส่ดูก็จะได้ความสูง ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ ถ้าตัวกระถางนะคะมีความแบบ ก้นแคบแล้วก็ปากกว้างอะค่ะ แบบว่าตรงช่วงขอบปากเนี่ยมีบานออกนะคะ อาจจะ เปลี่ยนจากโซ่ช่วงบนๆก็อาจจะเปลี่ยนจากโซ่5เป็นโซ่6หรือโซ่7นะคะ ก็คือเพิ่มจำนวนโซ่เข้าไปให้ตัวกระเป๋าของเราเนี่ยนะคะ ตัวที่แขวนของเรามีความบานออกมากขึ้นนะคะ ก็สามารถ ปรับ ตามขนาดของกระถางของเราได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้พอเพื่อนๆถักมาจนได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะ ถักแถวสุดท้ายนะคะ ปิดงานตรงนี้นะคะ แถวสุดท้ายเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1ครั้งค่ะ แล้วก็ทำ single crochet นะคะ ใส่ที่คั่นลายไว้ค่ะ แล้วเราจะถักโซ่3ครั้งค่ะ 1 2 3 ไปทำ single crochet ลงในหลักถัดไปนะคะ เราจะปรับ ตัวลายขอบให้เป็นลายเส้นตรงนะคะ ตรงนี้ก็ถักเส้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ไป single crochet ลงในช่องถัดไป ถักแบบนี้นะคะให้รอบเลยค่ะ เป็นโซ่3ครั้ง แล้วก็ single crochet ลงในช่องถัดไปนะคะ เพื่อนๆไปถักแบบนี้นะคะ วนให้รอบงานของชิ้นงานของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนปิดงานค่ะ นี่นะคะ เราก็ถักวนมาจนรอบแล้วนะคะ จนถึง ตรงสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็เราจะถักโซ่3ค่ะ แล้วเราจะเลื่อนห่วงเข้ากับตรงที่ single crochet ที่จุดเริ่มต้นงานนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะจบแถวแล้วนะคะ เราจะลองใส่ดูก่อนก็ได้ค่ะ ใส่กระถางลงมาดูก่อน ก็จะได้เป็นงานของเราจะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบบนนี้นะคะ มันก็จะดูเป็นเหมือนเส้นตรง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลายตาข่ายนะคะ เพื่อนๆอาจจะจบที่แถวนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเก็บขอบงานก็สามารถถักลาย single crochet หรือว่าลาย double crochet เพิ่มเข้าไปได้อีกหนึ่งแถวนะคะ แต่สำหรับเรานะคะก็จะจบที่แถวนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักสายที่แขวนกระถางกันค่ะ จากตรงนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำสายกระเป๋าค่ะ ให้เราถักโซ่1ครั้งค่ะ แล้วก็ single crochet ลงในหลักเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ถักสายด้วยการถักโซ่ค่ะ อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆถักไป ตามความยาวที่ต้องการได้เลยนะคะ จะนับหรือไม่นับจำนวนโซ่ก็ได้ แต่ว่าวัดแล้วให้ได้ขนาดความยาวที่ต้องการนะคะ ถักไปเลยค่ะ ของเราก็ถักมาอยู่ที่100โซ่นะคะ ก็จะได้สายแบบนี้นะ ก็ หลังจากได้ความยาวของ ที่แขวนนะคะ ที่ต้องการแล้วก็ให้เพื่อนๆแบ่งครึ่งกระเป๋านะคะ แบ่งครึ่งแบบ กะเอาก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นของเราก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆจับสายโซ่ ให้ดีนะคะ แล้วเราก็แทงเข็มลงในหลักที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ถักเป็นคอทอนะคะ ควักธรรมดาหรือว่า single crochet ค่ะ ก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงบนเข็มแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะปิดงานด้วยการถักโซ่1ล็อกไหมค่ะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ เหลือปลายไหมไว้สำหรับเก็บงานด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ได้แบบนี้แล้ว จริงๆ จะทำแค่2ฝั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือทำแค่ที่แขวนแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะถักเพิ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถักเพิ่มด้วยเหมือนกัน เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวมันจะหกได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ พับแบ่งครึ่งนะคะ ใช้กะเอาเลยค่ะ นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะมาจบตรงนี้ เราก็จะถักจำนวนสายนะคะ จำนวนโซ่เท่ากันค่ะ ก็ต่อใหม่นะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ อันนี้ให้เราทำปมไหมก่อนนะคะ ทำเป็น สลิปน็อตค่ะ ทำปมไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวตัวห่วงนี้นะคะ เข้ามาในหลักที่เราจะ ถักสายค่ะ ถักโซ่1นะคะ แล้วเราก็ ถัก single crochet ลงในหลักเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ถักโซ่ต่อไปเลยนะคะ จำนวนโซ่เท่าเดิมเลยค่ะ ให้ได้สาย ขนาด จำนวน สายให้ได้สายขนาดเท่าเดิม แล้วก็เดี๋ยวเรามาจบตรงนี้ด้วยกันนะคะ ค่ะ เราก็ถักมาได้100โซ่เท่ากับจำนวนสายเดิมแล้วนะคะ ก็เราจะมาปิดงานตรงนี้ค่ะ เราก็จะถักเป็น single crochet เหมือนกัน เราจะเชื่อมต่องานตรงนี้นะคะ แทงเข็มลงไปในหลักที่เราต้องการเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ถัก single crochet ค่ะ แล้วเราก็จบงานด้วยการล็อกไหมถักโซ่1นะคะ แล้วก็ ตัด ไหมออกนะคะ เหลือไหมไว้สำหรับเก็บงานด้วยนะคะ ก็ลองเช็ครายละเอียดงานอีกทีนึงค่ะ งานของเรานะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวสายลงข้างบนตรงนี้นะคะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราถักออกมาแล้วยาวไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้สั้นลงก็ มัดค่ะ เผื่อบางทีเราเบื่อเราอยากปรับแต่งเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ถักสายให้ยาวไว้ก่อนนะคะ แล้วเราสามารถที่จะ มัดเขานะคะ ให้เขาสั้นลงได้นะคะ แล้วเราก็ นำไปแขวนตกแต่งตามที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บปลายไหมกันนะคะ เราก็เก็บปลายไหมทุกจุดเลยนะคะ ใน จุดที่เรา มีไหมเหลือทิ้งไว้นะคะ ข้างในนี้ด้วยนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นของงาน แล้วก็ตรง จุดเชื่อมต่อ ตัว สายกระเป๋านะคะ ก็หาจุดแทงแล้วก็ ให้ไปอยู่ด้านหลังของงานนะคะ ไหมของเรานะคะ แล้วเราก็ให้ไปอยู่ด้านในนะคะ เราก็แทงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ล็อกไหมสักครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ แล้วเราก็เก็บไปตาม ชิ้นงานนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บไหมหมดเรียบร้อยทุกจุดแล้วนะคะ งานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ถุงแขวนกระถางต้นไม้ของเราค่ะ ก็เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่อยากมีต้นไม้ไว้แขวนตกแต่งบ้านด้วยฝีมือตัวเองนะคะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อของราคาแพงๆด้วยค่ะ ถุงแขวนของเราก็น่ารักมากเลยนะคะ มีลายดอกไม้ตรงก้นกระถางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปนะคะ เป็นคลิปที่ใส่ต้นไม้ นำต้นไม้มาลงกระถางแล้วก็ ให้เพื่อนๆดูเวลาแขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่างานจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ ฝากติดตามคลิปนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ถ้าสำเร็จเสร็จออกมาเรียบร้อยโดยที่มีต้นไม้อยู่ในกระถางด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ